สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบแปด บวกเจ็ด ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง สามสิบห้า บวกห้า ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สี่สิบเจ็ด บวกแปด ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ห้าสิบเก้า บวกหนึ่ง ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า หกสิบแปด บวกสอง ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก เจ็ดสิบสี่ บวกหนึ่ง ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด แปดสิบสาม บวกเจ็ด ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สิบเจ็ด บวกสาม ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สี่สิบสาม บวกสอง ลบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ ห้าสิบห้า ลบหก ลบหก เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ ยี่สิบเก้า ข้อที่สองตอบ สามสิบสี่ ข้อที่สามตอบ สี่สิบเก้า ข้อที่สี่ตอบ ห้าสิบสี่ ข้อที่ห้าตอบ หกสิบสี่ ข้อที่หกตอบ หกสิบเก้า ข้อที่เจ็ดตอบ แปดสิบสี่ ข้อที่แปดตอบ สิบสี่ ข้อที่เก้าตอบ สามสิบเก้า ข้อที่สิบตอบ สี่สิบสาม
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ